สวัสดีครับ ก็เอาทริค สักเล็กน้อยกับ เครื่องเจียนะครับหินเจียตรงนี้ นะครับตัวนี้ นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนใบครับ นะเอาทริคตัวนี้มาฝากนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนใบ ทีนี้เราไม่มีไอ้ ประแจที่ใช้ขันมันอะเนี่ยที่มันมาเสียบตรงรูนี่ใช่ไหมรูคู่ตัวเนี้ยแล้วก็ขันไม่มีไม่มีหายหรือว่าหักแล้วแต่ นะครับ เราหาไม่มีเปลี่ยนบางคนก็ ล็อกแล้วก็ ใช้มือหมุนเอาดิเฉพาะบางคนนะคนที่มือแข็งๆแรงๆหน่อยก็เห็นเขาทำนะฮะ ขันออกเลยเอาเอาเอาตัวนี้ออกที่กันสะเก็ดออกแล้วก็หมุนเลยบางคนเออนะ ผมก็ลองทำแล้วแหละทำไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับกรณีที่ ประแจที่มันใช้ขันเนี่ยมันหายหรือว่ามันหักก็แล้วแต่นะครับผมก็เลยเอาทริคพิเศษ นะครับ มาฝากกัน นะฮะน่าจะหาได้อุปกรณ์น่าจะหาได้ทั่วไปนะครับ ไปดูกันนะครับเอาอะไรบ้างนะครับ ตัวที่เราจะหาใช้นะครับ นะ ที่มันจะเสียบลง รูมันพอดีเนาะ นะครับ ที่มันจะเสียบลงรูพอดีก็ ก็นะนี่เลยครับ ง่ายเลยนี่เลย นี่ครับ ปลั๊กไฟที่เป็นหัวกลมครับ นะตัวนี้เป็นปลั๊กของตู้เชื่อม นะครับปลั๊กไฟหัวกลม นะครับ ตัวนี้ มันจะพอดีเลยเห็นไหมกรุบเข้าเลยพอดีเลยนะฮะ พอดี แต่อย่าเสียบเข้าแล้วจะขันเลยนะครับ ขันไม่ได้นะครับหักนะไอ้ไอ้ตรงนี้เป็นพลาสติกมันจะหักครับ ไอ้พลาสติกหุ้มไว้ตรงนี้กับสายไฟ มันจะหักนะครับ เสียบไว้แล้วก็ใช้ตัวนี้ไข เดี๋ยวหรอก นะครับ อ่า พอเราเสียบปุ๊บนะครับ กดไว้ก่อน ก็ใช้ไขควงฮะ เนี่ยไขควงมันอยู่ระหว่างนี้ใช่ไหม นะครับ เนี่ย นะครับไขควงเนี่ย งัดนะครับ แทน นะ นะครับ จับไว้นิดนึง หันให้มันได้ องศาตัวเองนะครับ ก็งัดเสียบเข้าแล้ว กดเอามือข้างนึงกดไว้นะ นะครับ ก็งัดออก เนี่ย มันก็จะออกจับ ขันเข้าก็เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากให้มันแน่น นะครับ เสียบเข้าเนาะ เสียบเข้าระหว่างรู ก็หามันได้จังหวะตัวเอง อืม นะ นะครับได้ละ อ่าแค่นี้สองอย่างนะครับ อ่า ปลั๊กหัวกลมกับประแจ นะน่าจะหาได้ทั่วไปแหละ นะครับน่าจะหาได้ทั่วๆไปตาม ของงานเรานะครับปลั๊กหัวกลมส่วนใหญ่เครื่องใช้ นะครับจะเป็นหัวกลมอยู่แล้วพวกไอ้ นะครับของงานช่างอะนะครับก็สุบเข้าไป นะก็เสียบเข้าไป แล้วก็เอาไขควงมาขันก็ใช้ได้ นะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อใคร ขันไม่ออกยังไงนะครับก็เอาเป็นทริคของ เล็กๆมาฝากกันนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ